สวัสดีค่ะลูกค้า สวัสดีประจำวันที่ 11 มิถุนายน 65 นะคะ วันนี้มีวัวเข้าใหม่นะคะ 7-8 เดือนนะคะ ลูกค้าชุดนี้สวยมากผิวดีมากเลยค่ะ พร้อมเข้าขุนนะคะ ลูกค้าดูผิวเขา ผิวดีโครงสร้างดีค่ะ เนี่ยค่ะ เฮ้ เฮ้ เดี๋ยวให้ชมกันทีละตัวทีละตัวเลยค่ะลูกค้า ผิวเลี่ยมทุกตัว เฮ้ ไปลูก โชว์หุ่นหน่อยลูกเดินเดินเดิน เลี่ยมเลี่ยมทุกตัวเลยค่ะ 7-8 เดือนนะคะ ชุดนี้ เฮ้ เลี่ยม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 เลย ท่านใดสนใจเอาไปเข้าขุนติดต่อสอบถาม 093-4545356 093-4545356 บิวตี้ฟาร์มสระแก้วนะคะ มีรถจัดส่งทั่วประเทศจ้า ทำใบเคลื่อนย้าย ถูกต้องตามกฎหมายเลยนะคะ เวลาเคลื่อนย้ายรับผิดชอบการขนย้ายทุกกรณีค่ะลูกค้าค่ะ เจ็บป่วยตายบนรถแม่ค้ารับผิดชอบทุกกรณีค่ะ เฮ้ เฮ้ กินน้ำกินน้ำเนี่ยค่ะ นานาเริ่มเลยค่ะ ลูกค้าสวยมาก สวยมากจริงๆชุดนี้ สวยค่ะ กินเก่งค่ะ กลางวันกินฟางเช้าเย็นอาหารนะคะ เลี้ยงง่ายๆ ปล่อยลงแปลงหญ้าก็ได้ ถ้าไซส์นี้จะไปได้ 7-8 ตัวนะคะ ลูกค้าค่ะ เพราะมันตัวใหญ่นะ 7-8 เดือนนี่ สวยค่ะ โครงสร้างดีค่ะ อายุดีๆเลย ฮิ ฮิ นี่ค่ะ เลื่อมๆเลย ไม่มีหยิกหยองเลยค่ะขน ฮิ ไปลูก นี่ค่ะ ท่านใดสนใจเอาไปขุน ไซส์นี้เลยค่ะ ลูกค้า ราคาเบาๆไม่ถึงหมื่นค่ะ หลักพันเอง เฮ้ย ไปลูกไป เฮ้ย โอเคค่ะ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ จะส่งให้ทั่วประเทศเลยค่ะ